มาพบกับสาวไัยปากแ่อีกแล้ววันนี้มียังไยพี่น้อยอ่าวันพักดาพ,าาพกักการเอาธรรมศาสตร์ของเมืองแกรนเพดีว่าให้พี่ให้น้องนะครับส้มมึงนะครับสม้มครับมารีกัน เข็นวียวไปดุงเห็ดเพลดนะมนี้ก็ะพ้าพี่พา่น้องขามมะบึงเส้นทางทางนี้สะพานขามอันนี้เป็นน้องหนามชื่อชื่อบรมแดนเนตได้พี่น้องเลยมังคู้งกวง้างเบืง้งเบิ่งทางพีพ่น้องเลยกว้างแขกกวงว่ากว้างบ่อจว่าอ่าท่น,นี้ก็เป็นองค์เฮียนนะองค์เฮียนเนี้ยนี่ดู это college สิพี่น้องนี่เป็น c o l l e e ของเขาเด้นี่โรงเรียน master บอกที่เขาเียนเกี่ยวกับอันนี้เป็น master ของเขาอู้โรงเรียนกินนอนแถวนี้บ่ซั่นซักดๆลาลีน a quality, s s อ่า p a t University บ่ นี่แถวบ,บ้านเฮาก็ะมียิ่งสีดับพี่น้องว่าสิว่าลาหลาดผมมีปลาปลากระไรด้อพี่น้องดดเด้อปลาดินแดนเขาดินเขาปูอ่างไงไพาศาลแถบนี้ดินโดนต้นหญ้าอนีรยูนิเวอร์ซิตีขออ้ของขอะไรขามสะพานขามสะพานมาขามสะพานมาเป็น ดาลัสดมจกกเรนไปดีเป็นดานลัสนี่นี่นพีน้องเีุ่้นทาากานี่็พี่นองเลยอันนี้ก็เป็นเสเขาก็ะหตุสะพานขามพื้นทางเนี่ยเสใหญ่องอันนี้ได้นี่แจกเสดเดี๋ยัน,นี้เป็นไฮเวย์ดูทวเวล บานเทาเอิรนรูปสิบสองว่าฉันซะรูปสิตัวนี้ค่ะนี่เฮาเดนอันนี้เาเดนสาม่สามอันนี้เป็นชีุ่นแไปห้ารูปสิบว่าฉันบแมนอันนี้ว่าฉันหอดรูปสิบสอง อ๋อโอเคเอาแต่ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องอันน,น,นี้อันนี้ฟ้าทาไฟแดงอยู่408เนาะจาก408ไป,ไป, 5, ป 10, สิไแปดรูป12ิบสอตัว่าดรูป t w อันนี้เฮาแดนถนน303ถนนคิสไปหาวัดเอาแต่ไปเบิ่งน้ำกันไม้พี่น้องถนนทางเขาเปสิประมาทนีดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ขึ้นผู้ด้อพี่น้องกำลังขึ้นผู้ อู้ได้นีไงบนทางเขานี่ขึ้นอู้แล้วก็ไปเขา้าไซเดตเบลดเดดเบลดเดดเบลดแล้วก็มีวัดขมอขเมนอยู่แถวนีพี่น้องมีเวลาโอกาสหนาสิเอาวิววัดขเมนง,ง,งามมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้สุกน้ำกันนี่บนทางเข้าวัด408มหาอ่า เดเดอร์สามสี่ศูนย์แปดแล้วก็ผานขึ้นมาอะไรส่กนะเดเุมคนลาวอีกขุมหนึ่งได้ในพี่น้องจะเป็นคุมพอปทีน้อยมาใหญ่ดอกแล้วจมีวัดลาวเนวัดขมนเนยวัด,ดนวจนจะเ้าเข้ามาผ่านวัดขมนพี่น้องเลยามาี้ ล,ลูเวลาก่อนเสิไปถ่ายเอาบรรยากาศวัดขมนไม่ไปเห็นหน้องอันนี้เบิ้งทางในเป็นเห็ดงามงามเลพี่น้องเไยวัดขมนนี่นี่ทางเขาวัดขมนเห็นบ่พี่น้องเสนี้เป็นทางขางยังมีทางหนาคนนี้พี่น้องเลยอันนี้นี่พวกในกระซิมขี้เหงาแล้วนี่หอนแามซิมขี้เหงาอัอนนี้ต้นเดือนนะเขาจะเอาขีเ้เหงาว่าจดินจ้ะ จะเป็นวัดเบียดกวงคล้ายกันแน่นี่เหนือจะน้อเขาคือหอดวัดเหล่าแล้ววัดอาจารย์สุดใจพี่น้องเอ้ยอาจารย์สุดใจเพันมาเห็ดมาสางอยู่นี่มาเป็นปูในย่นอิอ้าอ่านี่เกษตรบำภาษณีเด็กพี่น้องเอ้ยวัดว่าอารามบ้านเขาอ้าว่า โอเคพี่น้องเดี๋ยวพอกันใหม่โอ้อันนี้นี่ยูโฮตัวนี้มาส่งไปเอาซิมิทมาสั่นว่า,าเอาโอเคพี่น้องขอบอกขอบใจฝากกดไลค์กดซับสไครต์เฮ้หนด้วพี่น้องเนอะเป็นกำลังใจให้เฮาคืออันนี้มือใหมย่ยูทูบเบอร์มือใหม่พี่น้องเลยเอาเท่านี้ละทายเองอันนี้เอง จะมาพอกันไหมโอเคขอบใจได้หลาย thank you so much towards my video